ปาดพี่น้องครับ สำหรับแลงมื้อนี้ครับบรรยากาศดีปานยังครับพี่น้องครับ เสียงนกหนูปูปีกนะครับฮ้องกันละงมเลยทีเดียวนะครับสำหรับแลงมื้อนี้เนาะ เอาแต่ว่าก่อนอื่นทักทายกันก่อนครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม เกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตร แชนแนลครับโดยมีกับผมครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ นักสร้างแรงบันดาลใจทั้งด้านการเกษตรนะครับมาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมื้อครับ แต่ละมื้อก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ข่าวสารทั้งด้านการเกษตรนะครับมาฝากตอนพี่น้องปองไปกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหม่องนี้ครับโคกหนองนาทาม มะค่ามหาสารคามครับผม พิกัดนี่อยู่บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ครับสำหรับแลงมื้อนี้ครับพี่น้องครับนี่บุ้ย บรรยากาศดีปานยังครับพี่น้องครับนี่ สำหรับมื้อนี้นะครับฝนตกในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ พึ่งเศร้าวางได้ไดนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ และตอนนี้นะครับตกมาบรรยากาศแรงๆนะครับสำหรับตอนนี้เวลากับประมาณหกโมงแลงนะครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับหน้าท่ามอยู่หม่องนี้นะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับในพื้นที่ทั้งเบิดนะครับของการเพาะปลูกข้าวทั้งเบิดนี่ครับ ยี่สิบห้าไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ อย่างที่หลายๆคลิปนะครับผมได้นำเสนอให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันแล้วเนาะ โดยใช้ข้าวทั้งหมดนะครับสิบสองสายพันธุ์นะครับ อยู่ในพื้นที่หม่องนี้นะครับในการเพาะปลูกเนาะโดยมีการบริหารจัดการพื้นที่นะครับ ให้มีความเหมาะสมนะครับยี่สิบห้าไร่สิบสองสายพันธุ์นะครับเพื่อสิทำการเพาะปลูกนะครับในการเปรียบเทียบ เกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับของข้าวแต่ละสายพันธุ์นะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวนาปี หรือว่าข้าวนาปังนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อเป็นการหาคำตอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ลักษณะนะครับพิเศษนะครับของข้าวในแต่ละสายพันธุ์นะครับ ที่ที่สำคัญที่สุดนะครับกสิเบิงนะครับเรื่องของผลผลิตข้าวนะครับแต่ละสายพันธุ์นะครับว่าหลังจากที่ทำการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับข้าวแต่ละสายพันธุ์เป็นอย่างไรแน่นะครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาบัดนี้ก่อนสิมืดลงไปก็นี่นะครับเฮามาเบิ่งกันชัดๆนะครับ สำหรับข้าวนะครับที่ทำการเพาะปลูกนะครับโดยการดำ โดยใส่รถดำเอาครับพี่น้องครับนี่ได้เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วครับพี่น้องครับนี่ แล้วก็เพิ่งทำการหว่านปุ๋ยนะครับแล้วเมื่อวานนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ กับผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับได้สองสัปดาห์แล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลังจากที่ทำการดำเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปัญหาประการแรกนะครับ นั่นก็คือปัญหาเรื่องของหอยเชอรี่นะครับ มากัดกินต้นเขามาเลียต้นเขานะครับเฮ็ดให้ต้นเขาเปื่อยเฮ็ดให้ต้นเขาตายนะครับ ไปบางส่วนนะครับเนาะซึ่งเฮาก็ทำการสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสามข้าวหรือว่าซ่อมข้าวนะครับในรอบที่หนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีหมองวางอยู่พอสมควรนะครับ ก็คงสิมีการสามเข่านะครับอีกจักรอบหนึ่งเนาะอยู่ในพื้นที่หม่องนี้เนาะครับพี่น้องครับนี่เนาะ ดังนั้นคลิปนี้นะครับจึงเอาบรรยากาศนะครับแลงๆ ของมื้อนี้นะครับบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ มาฝากตอนพี่น้องป้องปายนะครับผู้ที่อยู่ ต่างหมู่บ้านต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับ รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับอยู่ต่างประเทศเนาะ ให้ได้เห็นบรรยากาศต่างๆนะครับของพื้นที่ของการเฮ็ดนาของเฮานะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เป็นการย้อนยุคนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ นานะครับสำหรับนาดำนะครับเนาะซึ่งถึงแม้ว่าสิเป็นการใส่รถนะครับในการดำเนาะ แต่ว่าก็ สำหรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับส่วนหลาย ก็เป็นนาหว่านนะครับเนาะ นาดำนี่บ่ค่อยเห็นพ่อปานใดนะครับดังนั้นหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมครอบครัวนะครับจึงขันอาสา เอ่อเฮ็ดนาดำให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ พอได้เบิ่งพอได้แย่งกันนะครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่หม่องนี้นะครับ ส่วนมากร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ เฮ็ดนาหว่านทั้งเบิดนะครับบ่ว่าสิเป็นการหว่านแห้งนะครับหรือว่าหว่านตมเนาะครับเนาะ เอาครับแลงมื้อนี้นะครับก็เลยเอาบรรยากาศต่างๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันนะครับเนาะ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตอนนี้อากาศดีปานยังครับพี่น้องครับนี่ สูดรับโอโซน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับซึ่งหลังจากฝนตกเซาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ เหลือแต่ความชุ่มเย็นนะครับความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ความเขียวขจีนะครับของต้นเขานี่ครับเนาะกำลังสีงามนะครับเนาะ รวมทั้งบรรยากาศนี่ครับปุ้ยนะครับคิดฮอดสมัยนั้นนะครับโลกาดำนากับอีพ่อกับอีแม่กับครอบครัวเนาะ บรรยากาศก็เป็นแบบเดียวกันนี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็เลยมา รำลึกอดีตนะครับให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับ ได้มาชมบรรยากาศร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม เอากับฝากพ่อพี่น้องป้องปายนะครับในการติดตามผลงานกันแล้วกันนะครับ สำหรับการปลูกข้าวนะครับอยู่ในพื้นที่หม่องนี้นะครับเนาะซึ่งเป็นแปลงทดลอง เป็นแปลงทดสอบนะครับในการหาคำตอบนะครับ ของปัญหานะครับเกี่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเจริญเติบโต และก็ผลผลิตนะครับของข้าวนะครับในแต่ละสายพันธุ์นะครับเอาฝากไว้พี่น้องป้องปายนะครับในการรับชมวิดีโอ แต่ละคลิปนะครับที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรชาแนลนะครับ ได้ถ่ายคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนะครับ ขอขอบพระคุณในการติดตามในการกดไลค์ในการกดแชร์ ท่านใดที่กดแชร์แล้วนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่าหมากกระแลงนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บุ้ยบรรยากาศดีปันยั่งครับพี่น้องครับ